อย่างเราดู จี พี เอส นะเราจะไปที่สักที่หนึ่งมันมีตั้งหลายทาง ไปทางนั้นก็ได้ทางนี้ก็ได้ มันทางใครทางมันนะใครถนัดทางไหนเหมาะกับทางไหนก็ไปทางนั้น แต่ไปสู่ที่เดียวกัน แล้วในระหว่างเดินทางนะ เราก็จะได้ประสบการณ์ ที่แตกต่างกันไป งั้นเวลา ฟังครูบาอาจารย์เทศน์นะฟังพร้อมๆกันฟังเหมือนๆกัน เวลาลงมือปฏิบัตินะ สิ่งที่รู้สิ่งที่เห็น มันไม่ค่อยจะเหมือนกันมีความแตกต่างกัน อย่างคน ฟุ้งซ่านมากภาวนาก็ไปอย่างหนึ่ง คนราคะมากภาวนาก็ไปอีกอย่างนะพวกโทสะมากก็ไปอีกอย่าง บางคนชอบทำสมาธิต้องทำสมาธิเยอะๆซะก่อน บางคนทำสมาธิไม่เป็นอะไรนะ ทิศทางอันเดียวกัน เรื่องของสติปัฏฐานเหมือนเหมือนกันนะแต่จริตนิสัยที่แตกต่างกัน มันก็จะเหมือนเราเดินไม่เหมือนคนอื่น อย่างเวลา พวกเราส่งการบ้านหลวงพ่อนะ เราสังเกตอย่างไหมเวลาเราฟังคนอื่นส่งการบ้านเรารู้สึกเขาส่งอะไรก็ไม่รู้นะบางที ทำไมเขาเห็นอะไรเขารู้อะไรเราไม่เห็นเป็นอย่างเขาเลยถ้าจะแย่แล้วอะไรเงี้ย ที่จริงไม่ใช่นะ กระทั่งเดินถนนเส้นเดียวกัน บางคนมันมองไปทางซ้ายบางคนมันมองไปทางขวาเห็นอะไรที่ไม่เหมือนกันละ ในทางเดียวกันนั่นแหละ แต่สิ่งที่รู้ที่เห็นระหว่างทางนะแตกต่างกันไป จนไปถึงจุดหมายปลายทางอันเดียวกันนะนะถึงจะเข้าใจ ตรงกันตรงนั้น เหมือนเราจะขึ้นภูเขานะถ้าเทียบเหมือนเราขึ้นภูเขา เราขึ้นได้รอบทิศทาง บางคนไม่ชอบปีนก็ขึ้นทางที่มันลาดๆหน่อย บางคนขึ้นทางลาดๆไปสบายๆไม่ชอบนะไม่ตื่นเต้น ไม่ท้าทาย ต้องไปปีนทางชะง่อนผาอะไรเนี่ยไต่ขึ้นไปยากลำบากแล้วรู้สึกสะใจนะ พอขึ้นไปยอดเขาแล้วมันก็อันเดียวกันนะ ก็จะเห็นในรอบทิศทางเรานะมันขึ้นเขาได้รอบทิศนั่นแหละ บางที่ก็เดินมาสบายบางที่ต้องผ่านเหวมานะ ใส่เชือกมาอะไร แล้วแต่จริตนิสัย สุดท้ายมันก็ไปที่เดียวกันไปสู่ความ บริสุทธิ์หลุดพ้นไปสู่ความพ้นทุกข์เหมือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในสายตาหลวงพ่อนะมันไม่มีสายไหนดีกว่าสายไหนหรอก ถ้าเดินอยู่ในหลัก ของอริยสัจอย่างถูกต้อง รายละเอียดก็เดินอยู่ในหลักของสติปัฏฐานอย่างถูกต้องอย่างเงี้ยมันก็ไปได้แล้ว